ทำไมดีลมาร์คเกฮีถึงล่มทั้งที่เสร็จลุล่วงไปแล้ว 99% เริ่มต้นจากลิเวอร์พูลครับต้องการเสริมกองหลังเพื่อเอามาแย่งตำแหน่งกับโคนาเต้ พวกเขาสนใจมาร์คเกฮีกองหลังคนสำคัญของคริสตัลพาเลซ การสนใจครั้งนี้ลิเวอร์พูลทำได้ดีมากเลือกติดต่อไปช่วงเวลาที่นักเตะเหลือสัญญาปีเดียว ทางคริสตัลพาเลซเรียกค่าตัวสูงถึง 50 ล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลมองว่าแพงไป แต่ทุกอย่างก็เข้าทางลิเวอร์พูลครับเพราะว่ามาร์คเกฮีเลือกที่จะย้ายมาลิเวอร์พูลทีมเดียวทำให้การตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวไม่ใช่เรื่องยาก มาร์คเกฮีปฏิเสธทุกสโมสรที่ติดต่อเข้ามาเพราะปลายทางต้องการย้ายไปแค่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลครับรออย่างใจเย็นไม่รีบร้อน เพราะประเมินไว้ว่าค่าตัวของเกฮีควรอยู่แค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้นกับสัญญาที่เหลือปีเดียว ทางพาเลซก็ยื้อมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็ยอมลดราคามาเหลือ 40 ล้านปอนด์ ทางลิเวอร์พูลก็แจ้งว่าไหวแค่ 30 ล้านปอนด์ สองสโมสรหารือกันอย่างเข้มข้นสุดท้ายก็ยอมคนละครึ่งทาง ลิเวอร์พูลยอมจ่าย 35 ล้านปอนด์บวกแบ่ง 10% ที่การขายในอนาคต ทางพาเลซรับข้อเสนอ แต่ขอหาตัวแทนให้ได้ก่อน กองหลังคนที่ 1 เจดีคานโวกองหลังดาวรุ่งอายุ 19 ปีจากตูลูส ซึ่งดูจากอายุคงไม่ได้เอามาแทนมาร์คเกฮี กองหลังคนที่ 2 อีกอร์ ชูริโอ กองหลังอายุ 27 ปีจากไบรตัน ดีลนี้ประหลาดมากครับตอนนั้นคริสตัลพาเลซตัดสินใจปล่อยตัวมาร์คเกฮีให้กับลิเวอร์พูลแล้วทางกีออชูริโอก็ต้องการย้ายมาร่วมทีมคริสตัลพาเลซ แต่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมพาเลซกลับบอกกีออว่าถ้าหากเขาย้ายมาร่วมทีมพาเลซผมไม่ได้การันตีตัวจริงให้กับคุณ นักเตะก็งงสิครับเอ้าไหนว่าจะปล่อยตัวเกฮีไปแล้วทำไมถึงมาพูดว่าจะไม่การันตีตัวจริงให้กับเขา สุดท้ายนักเตะเลือกย้ายไปเวสต์แฮม เพราะเวสต์แฮมการันตีการลงสนามให้กับเขา นี่คือจิตวิทยาของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ที่ไม่อยากปล่อยตัวมาร์คเกฮี ตลอดที่มาร์คเกฮีมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล กลาสเนอร์ออกมาปฏิเสธทุกครั้งว่ากองหลังกัปตันทีมคนนี้ไม่ได้มีไว้ขาย แถมส่งลงเล่นทุกนัดในฤดูกาลนี้แบบไม่กลัวนักเตะเจ็บเลยสวนทางกับสตีฟแพริสประธานสโมสรคริสตัลพาเลซ ที่ออกมายืนยันเสมอว่าสโมสรเราจะไม่ปล่อยให้มาร์คเกฮีย้ายตัวแบบฟรีในปีหน้า โดยแจ้งกับมาร์คเกฮีว่าถ้าเขาต้องการอยู่ต่อเขาต้องต่อสัญญาหรือไม่ก็ย้ายทีมแบบทำเงินให้กับสโมสร สุดท้ายประธานก็พ่ายแพ้ให้กับผู้จัดการทีมเพราะกลาสเนอร์ยื่นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ถ้าหากพาเลซปล่อยตัวเกฮีเขาจะยื่นลาออกทันที ถ้าสโมสรไม่เชื่อฟังก็จะเกิดการประท้วงใหญ่ในหมู่แฟนบอลแน่นอน เพราะโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นี่คือผู้จัดการทีมตำนานของคริสตัลพาเลซ เป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่พาคริสตัลพาเลซได้แชมป์ติดมือครั้งแรกในรอบ 119 ปี แฟนบอลรักเขามากครับ นักเตะในทีมก็นับถือเขา ถ้าหากเขาลาออกกระทันหันทีมแตกอย่างแน่นอน สรุปครับคริสตัลพาเลซตัดสินใจแย่มากในดีลมาร์คเกฮี ถ้าหากคิดว่าจะรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลที่ยื่นมา 35 ล้านปอนด์ก็ควรรับข้อเสนอให้เร็วกว่านี้ จะได้มีเวลาหาตัวแทนที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับเคฮีได้ทันเวลา เพราะตัวแทนที่เอามาทั้งสองคนพูดเลยครับว่าคุณภาพคนละชั้นกับเกฮี ไม่แปลกใจทำไมกัสเนอร์ถึงไม่ยอม และต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อจะเก็บเกฮีไว้กับทีมต่อ ถึงแม้สโมสรจะเสียหายและมีสิทธิ์ไม่ทำเงินจากดีลเกฮีและเสียเขาฟรีในปีหน้า ทางมาร์คเกฮีก็มีความเป็นมืออาชีพตลอดที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลเขาแสดงจุดยืนตลอดว่า ถ้าหากไม่ได้ย้ายทีมก็พร้อมจะอยู่กับคริสตัลพาเลซและลงเล่นต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล พูดเลยครับรู้สึกเห็นใจมาร์คเกฮีมาก เขาอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่เรื่องนี้ขอชื่นชมเลยคือเขามีความเป็นมืออาชีพมาก เขาลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 6 เกม โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่มีใจลอยไม่มีเสียสมาธิกับข่าวซื้อขายที่เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล เกฮีก้มหน้าก้มตาซ้อมต่อไป ให้เกียรติสโมสร ให้เกียรติเพื่อนร่วมทีม ให้เกียรติแฟนบอล เขาเคารพสัญญาที่มีต่อคริสตัลพาเลซมาก ประพฤติตัวได้ดีสมกับเป็นกัปตันของทีม มุมมองลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลมีความจำเป็นแบบเร่งด่วนต้องการเสริมกองหลังเพิ่มอีกหนึ่งคน เพราะทางโคนาเต้ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสักเท่าไหร่ แต่เกมล่าสุดที่ชนะอาร์เซนอลครับ กลับมาโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้ง โจโกเมสก็พึ่งพาไม่ได้ ไม่ใช่ด้วยเรื่องฟอร์มการเล่น แต่เป็นอาการบาดเจ็บติดตัว ในลีกเตะไป 38 นัด เขาลงเล่นได้เพียงแค่ 9 นัดเท่านั้น ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์บวกแบ่งกำไร 10% จากการขายให้กับคริสตัลพาเลซ ทางพาเลซก็รับข้อเสนอนี้ เพราะว่าถ้าเขาไม่รับเขาจะเสียเกฮีไปแบบฟรีในฤดูกาลหน้า แต่สุดท้ายคริสตัลพาเลซก็หาตัวแทนที่เหมาะสมไม่ทันก่อนตลาดจะปิดตัวลง พูดตามตรงจะหาตัวแทนของเกฮีคงเป็นเรื่องยาก และแต่ละตัวที่สโมสรจิ้มมาก็ดูห่างชั้นกับเกฮีมากเหลือเกิน สุดท้ายพาเลซยกเลิกดีลเกฮีไม่ให้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงเวลาสุดท้ายของตลาดนักเตะ ทั้งที่ตรวจร่างกายถ่ายวีดีโออำลาทีมเรียบร้อย เรียกได้ว่าดีลนี้สำเร็จไปแล้ว 99% เหลือแค่ลายเซ็นจากทางพาเลซเท่านั้น โอลิเวอร์ กัสเนอร์ผู้จัดการทีมตำนานของคริสตัลพาเลซพาทีมได้แชมป์ติดมือครั้งแรกในรอบ 119 ปี เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลย ถึงแม้จะเสียตัวหลักไปเยอะแต่ผลงานทีมก็ยังดีอยู่ แต่ไม่ใช่กับมาร์คเกฮีกัปตันคนสำคัญคนนี้ กัสเนอร์ต่อสู้ทุกวิถีทางไม่ยอมให้เกฮีย้ายไป ถึงกับขู่สโมสรว่าถ้าหากปล่อยตัวเกฮีจะยื่นลาออกทันที แต่ทางลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้แต่เพียงเท่านี้หลังจากดีลเกฮีล้มในช่วงสุดท้ายของตลาดนักเตะ ลิเวอร์พูลเลือกที่จะเงียบ เพราะพยายามรักษาความสัมพันธ์อันดีงามกับคริสตัลพาเลซพูดกันตามตรง เอาจริงๆนะครับลิเวอร์พูลเสียหายในดีลนี้มาก พอดีลนี้มาสำเร็จลุล่วงไปเกือบทุกขั้นตอนแล้วเหลือเพียงลายเซ็นเท่านั้น ที่ลิเวอร์พูลเลือกที่จะเงียบและรักษาความสัมพันธ์อันดีงามกับพาเลซ เพราะว่าตลาดซื้อขายรอบที่ 2 ในเดือนมกราคมลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาสนใจมาร์คเกฮีอีกครั้ง และตอนนั้นครับค่าตัวเขาจะถูกลงกว่าตอนนี้ อาจจะเหลือเพียง 20 หรือ 25 ล้านปอนด์ เกฮีก็เลือกที่จะเงียบเช่นกัน ไม่ออกมาโวยวายหรือแสดงความกดดันต่อสโมสรให้ปล่อยตัวเขาไปร่วมทีมลิเวอร์พูล พอเขาตรวจร่างกายเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างทุกขั้นตอน ถ่ายวิดีโออำลาเพื่อนร่วมทีมแฟนๆบอลเรียบร้อย นี่สิโคตรมืออาชีพโคตรกัปตัน ที่ควรเอาเป็นแบบอย่างของจริง เกฮีไม่เคยวิ่งตามแสงเพื่ออยากจะเป็นนักเตะที่เด่นที่ดัง ทำให้ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยได้รับคำชม ได้รับเครดิตเท่าที่ควร แต่แฟนๆคริสตัลพาเลซรู้ดี ถึงความสำคัญของเขา เขาเป็นที่รักของแฟนๆบอลเป็นอย่างมาก จอห์นสโตนกองหลังตัวเก่งของแมนซิตี้เคยกล่าวไว้ว่า เกฮีเป็นเหมือน sponge หรือฟองน้ำขนาดใหญ่ที่ต้องเรียนรู้ เป็นคำเปรียบเปรยว่าเกฮีเป็นคนเก่งวางตัวดีมีความเป็นมืออาชีพ เหมือนกับฟองน้ำขนาดใหญ่ที่ดูดซึมน้ำได้ดี หลังจากตลาดซื้อขายรอบนี้จบลง เราต่างเห็นนักเตะบางคนเลือกกดดันสโมสรให้ปล่อยตัวโดยการประท้วงไม่ยอมลงเล่น ลงโซเชียลกดดันสโมสร บีบให้ปล่อยตัวเขาสักที แตกต่างกับมาร์คเกฮีที่มีความเป็นมืออาชีพตั้งแต่ต้นตลาดจนจบตลาด ทั้งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลตลอด เขาไม่เคยออกมาพูด ไม่เคยออกมากดดัน ไม่เคยออกมาโพสต์อะไรเลย ก้มหน้าก้มตาซ้อม ก้มหน้าก้มตาเล่นต่อไป หลังจากนี้แหละครับ ชื่อของเกฮีจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวฟอร์มการเล่น พูดตรงๆนะครับ เห็นใจเขามาก ที่ดีลย้ายมาลิเวอร์พูลล้มเหลวในช่วงวินาทีสุดท้ายของตลาดนักเตะ หวังว่าลิเวอร์พูลเราจะกลับไปสนใจและยื่นข้อเสนอซื้อตัวเขาในช่วงมกราคมนะครับ จบไปแล้วนะครับ ข้อมูลที่ผมเตรียมมาในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ผมพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ